สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ วิถีไทย กะ พามาชมไม้มงคลอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ปาทิโท เช้าวันพฤหัสนี่ สิ่งที่สวยๆงามๆเอามานำเสนอมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง หลายคนที่เป็นแฟน อ่าแฟนแฟนเพจของวิถีไทยหรือว่าแฟน YouTube เนาะ แฟนคลับของ YouTube วิถีไทยก็บอกว่านี่แหละวิถีไทย ต้นอันนี้นะ ใครที่ปลูกไว้ในบ้านในเรือน ก็จะทำให้เงินไหลมาปฏิโท พิลึก ฮะแม่นบ่ ต้องไปหามาปลูกสักกระถางน้อยๆซะแล้วนี่นี่นี่เห็นบ่ต้นมันงาม เป็นสีออกขาวๆทองทองเนาะอ่อนๆ เป็นเอกลักษณ์ของเธอในนี่ต้นไม้ต้นนี้น่ะเออเงิน ไหลมา <coughs> ฟังเบิ่งชื่อกะปะคือสิเป็นมงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะเออบางคนก็บอกว่าแม่นอยู่บ่วิถีไทย อันนี้มันไม่ใช่ต้นเงินไหลมานะเอาแต่ถ้าหากว่าวิถีไทยพูดผิด บางพื้นที่ก็สิพูด อ่าชื่อไปแต่ละชื่อแต่ละถิ่นแต่ละภาคแล้วแต่ว่าใคร จะตั้งชื่อว่าอะไรเนาะบางคนก็บอกว่าอันนี้คือต้นเงินไหลมาป้าโท ต้องหามาปลูกได้ท่านผู้ชมเอ้ยบ่แน่บ่แน่อาจสิเป็นการเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ เอ่อเข้ามาหา <coughs> ขออภัยกับเข้ามาหาเจ้าของเฮือนเจ้าของซานเนาะไป เบิ่งนู่นนี่ เวลาที่เฮาเบิ่งสิ่งสวยๆงามๆมันก็สิเฮ็ดให้จิตใจของเฮา รู้สึกเบิกบานแม่นบ่ท่านผู้ชม ดีกว่าเบิ่งอันที่มันแห้งแล้งและที่สำคัญก็คือเวลาที่เอาไปเก็บไว้ในห้องรับแขก เอาไปประดับไว้ที่ห้องนั่งเล่นโชว์รูมต่างๆนะเอ่อที่มีโซฟานะมันก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเออเบิ่งนู้นนี่ใบของเรานี่เป็นรูปคล้ายๆใบโพรูปหัวใจเนาะ รูปหัวใจนี่ก็เป็นสิ่งสวยๆงามๆเออพร้อมที่จะต้อนรับแขกทุกคนที่เข้ามาสู่เฮือนสู่ซานแสดงว่าเฮือนหลังนั้นนี่เป็นเฮือนที่มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีท่านผู้ชมเอ้ยเออมีจิตใจโอบอ้อมอารี เจรจาต้าอวยเว้าจาไพเราะเห็นบ่นี่เบิ่งแต่ต้นไม้เนาะอืม แต่ถ้าว่าเฮือนใดมีแต่ต้นไม้แห้งตายซากยืน อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป แสดงถึงน้ำใจของคนกะสิแห้งแล้งบ่มีจิตบ่มีใจเออบ่มี การ ปฏิสัมพันธ์หรือว่ามนุษยสัมพันธ์ใดๆอันเฮือนที่มีต้นไม้ตายแห้งนะแต่ถ้าเฮือนใดที่มีต้นไม้งามๆสวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชม กะสิมีแต่คำเว้าคำจาที่ม่วนๆในหูเอ่อติดต่อธุรกิจอย่างกะสิประสบผลสำเร็จเงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลมาคือเนี่ยต้นนี่แหละชื่อต้นนี่เอา วิถีไทยกะมา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสวยๆงามๆเนาะไม้มงคลเช้าๆนี้ ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงทำการทำงานกะให้ประสบผลสำเร็จในธุรกิจการงานการเงินเด้อท่านผู้ชมเอาสำหรับเช้ามื้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม